Good morning ค่ะ เช้านี้นะคะ บิ๊จะมาดริปกาแฟ ดริปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการชิมนะคะ ว่ารสชาติของกาแฟ จะเป็นรสชาติยังไง
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสองห้าหก
จุดพักรถร้านสุดท้าย ร้านสุดท้ายก่อนขึ้นดอยนะคะ ไม่รู้ว่าร้านสุดท้ายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะ
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กัน
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองห้าหก
เดย์สามของที่แรกของเราวันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปสู่ ดอยภูคา หรือจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นั่นเอง บรรยากาศทางขึ้นดอยตอนนี้นะ สิบโมงแล้วค่ะท่านผู้ชม สิบโมงแล้วยังมีหมอกอยู่เลยอะหมอกปลอยๆ หมอกอ่อนๆ หมอกจางๆนะ
สิบห้ากิโล
เนี่ย อีกสิบห้ากิโลก็ถึง ระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้านแบบว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะที่ว่าเขาสร้างอยู่กันนะ เขาจะเน้นแบบเป็นบ้านไม้ อุ้ยทางขึ้นนี่คือแบบว่าต้องกลืนน้ำลายตลอดเวลานะเนี่ย หูเริ่มอื้อแล้วอะ ยิ่งสูงยิ่งสวยยิ่งสูงยิ่งหนาว สรุปว่านะคะในระหว่างทางก็ไม่มีร้านค้าจริงๆด้วย ร้านนั้นคือที่เขาบอกว่าร้านสุดท้ายคือตรงปกนะคะ ไม่จกตา ถ้าใครที่ จะขึ้นนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวทำธุระให้เสร็จก่อนนะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำอะไรมาเตรียมไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีของกินในรถนะเนาะ โอ้ดูหมอกดิข้างๆอ่ะ หมอกฟุ้งเลยอ่ะ หมอกฟุ้งเลย ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แล้วค่ะ ตอนนี้นะฝนตกปรอยๆ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็มีมาตรการนะคะ เช็ค ตรวจวัดไข้ก่อน แล้วก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ แต่ว่าที่บิ๊ถอดนี่คือถอดเฉพาะถ่ายรูปแค่นั้น เดี๋ยวบิ๊จะพาชมบรรยากาศกันค่ะว่าหมอกจะปุยเยอะแค่ไหน ตอนนี้ เวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ ดูสิ หมอกฟุ้งเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดน่านอีกที่หนึ่งนะ ที่ใครมาแล้วก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะ ดูสิหมอกฟุ้งเลย เป็นยังไงบ้างคะภาพแล้วก็บรรยากาศ อุทยานดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ภาพแล้วก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ ก็มีหมอกนะคะ มีหมอกฟุ้งกระจายเลย
ลุงข้างหลังนี่เต้นตาม
สถานีต่อไปนะคะพี่จะไปตรงไหนก็รอติดตามกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมากินข้าวมื้อกลางวันกันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่หมู่บ้านสปันนะคะ อยู่ที่บ่อเกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารของชาวบ้านแถวนี้แหละทานกัน อากาศตอนนี้นะคะ ประมาณจะบ่ายโมงแล้วอ่ะ ยังเย็นๆอยู่เลย ไม่ร้อนอ่ะ อากาศดี ถือว่าอากาศดีนะวันนี้ ได้แล้วค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของเรานะคะ ใน เดย์ สาม วันนี้ ก็จะเป็นข้าวซอยไก่ แล้วก็น้ำเงี้ยว เนี่ยค่ะ เป็นน้ำเงี้ยว เป็นน้ำเงี้ยวหมูค่ะ นี่เลย น่าทาน มาที่เหนือนะคะ เราต้องกินเมนูนี้นะคะ สองเมนูนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวชิมก่อน เนี่ยค่ะ อืม โอเคอยู่นะ รสชาติดี ไม่ปลอมจริง อร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ หิวมากตอนนี้ ที่นี่คือบ่อเกลือ บ่อเกลือนะคะ เขาก็จะทำเหมือนเกลือที่ว่าเขาเอาไปสปาผิว เป็นเกลือขัดผิวนะคะ ไม่ใช่เกลือสินเธาว์นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายสองโมง ไม่มีแดดเลยอ่ะ อากาศดี ไม่ร้อนด้วย กำลังเที่ยวสบายเลย ก็จะมีของฝาก แล้วก็จะมีพวกเกลือที่ว่าสปาขัดผิว แล้วก็จะมีชุดพื้นเมืองเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นชุดพื้นเมือง แล้วก็เป็นพวก ส่วนมากคือเขาจะเน้นหลักๆคือเกลือ เกลือที่เอาไปทำสปาขัดผิว นักท่องเที่ยวนะคะ ใครที่ที่มาเที่ยวก็มาแวะมาอุดหนุนชาวบ้านที่นี่ได้นะคะ ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ บิดก็ซื้อไข่ค่ะ จะเป็นไข่ ไข่เกลือ เขาบอกว่าอร่อย ฟองละห้าบาทเอง
ไม้ป่าค่ะ
ลูกเขาควายดองค่ะ มีใครเคยกินบ้างคะ
วิตามินซีสูง
เขาบอกว่าวิตามินซีสูง เป็นผลไม้ป่าของที่นี่ของจังหวัดน่าน
มันยังไงอะเปรี้ยวๆเหรอ
เดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวลองดู
จะเหมือนมะม่วง
นี่ค่ะ เป็น เป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาควายดองก็ลักษณะเขาเหมือนเขาควายเลยนะ <laughs> เอาถุงนึงค่ะ
เท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบ ตอนนี้นะคะ ระหว่างทางที่พี่จะไปกาแฟหยุดหยุดเวลาคาเฟ่นะบิ๊กก็เจอร้านคาเฟ่อยู่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ติดกับริมธารนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมบรรยากาศกันนะว่าจะน่านั่งไหมไปะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะบิ๊กก็แพนกล้องลงไปนะคะ จากมุมสูงนะคะ ก็จะเป็นร้านคาเฟ่คล้ายๆกับร้านคาเฟ่นั่งอยู่ริมทุ่งนา แล้วก็จะเป็นลำธารค่ะ เด็กเสิร์ฟของเรามาแล้วค่ะ <laughs> เชิญเลยค่ะ
นี่คือตากล้องของเรานะคะ
อุปสรรคของ หลงหลงหลงอยู่ลงหลงเหรอ
อุ้มเงาเสื้อมาปิดพุงหน่อยดิ
ตอนนี้นะคะบีได้มาถึงร้านกาแฟหยุดเวลาคาเฟ่แล้วค่ะ เป็นร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ใครมาที่สปันนะคะ ต้องมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศแล้วก็วิวคือสวยนะคะ เป็นภูเขาเป็นทะเลหมอก วิวสวยมากเลยค่ะ มองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาหมดเลยอะ ตอนนี้นะคะวิกำลังเดินทางมาที่น้ำตกสปันค่ะ ชุดพร้อมแล้วค่ะ เติมพลังด้วยส้ม วันนี้เราไปตั้งหลายที่อ่ะ เวลาจันจ้อมากเลยอ่ะ
จำก็แปลว่า
จันจ้อก็คือว่าเร่งๆรีบๆ
อ๋อ
เนี่ยที่นี้คือที่สุดท้ายของเดย์สามแล้วนะคะ
อืม
น้ำตกสปัน จะสวยไหมนะ ต้องรอลุ้นเนาะว่าตามรีวิวหรือเปล่า
มีทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะรีวิวตามจริง
มีทั้งหมดสามขั้นนะ
สามขั้น
ขั้นแรกสามร้อยเมตร ขั้นสุดท้ายแปดร้อยเมตร
อืม ข้อมูลดีมาก
ไม่หอบ
ไปเลย คือที่เห็นมืดๆนี่คือเวลาประมาณ สี่โมงกับอีกสี่สิบห้านาทีค่ะ สี่โมงเย็นละ อากาศที่นี่น่าจะเย็นทั้งวันน่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะ ทางเดินก็จะเป็นเนิน ไปทางขึ้นนะ แต่ว่าตอนลงก็น่าจะสบายหน่อย แนะนำใครที่มานะคะ ก็ใส่รองเท้า รองเท้าลำลองมานะ <laughs> อันนี้รองเท้านี่น่าจะไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าคือเราจะลงลงน้ำตกไง แล้วก็เลยใส่รองเท้าแตะมา นี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะ เราก็ต้องเดินขึ้นไปให้มันสุดดู ดูให้มันสุดนะว่ามันจะสวยแค่ไหน ถึงแล้วค่ะ น้ำตกสปัน อารมณ์เหมือนป่าละอูเลยวะ
มันไม่มีบอกว่าอันไหนขั้นหนึ่งขั้นสอง
อืม อันนี้เป็นระหว่าง ระหว่างตรงกลางของน้ำตก ถึงตรงนั้นนึกว่าถึงแล้ว
งั้นเราตรงนี้ได้ไหม
โกหกท่านผู้ชม เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงอีกนะ เจ๊มันไม่ใช่สามร้อยห้าสิบเมตรแล้วเนี่ย จริง จ้ เอ๋ ฮัลโหล ยังไม่ถึงเลยอะเดินมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ย ระยะทางไม่ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบเมตรแล้วค่ะ แปดร้อยเมตร จริงๆไม่ได้โกหก <laughs> ทีนี้ถึงแล้วจริงๆ โอ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ไปถ่ายรูปตรงนี้กันดิ อันนี้คือยังไม่ถึงอีกเหรอ ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ
นิดเดียวเองอันใหญ่อะ
เหรอ เออปะ นู่นยังไม่ถึงอะ <laughs> อีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยทำไม แต่คนก็อ่อนนะ
ตรงนี้สวยเลยถึงแล้วจริงๆไม่ไม่ได้โกหกอะไรทีเนี้ย ระยะทางนะคะประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะท่านผู้ชม นี่สวย โอ๊ย เฮ้ยนี่เลยค่ะถึงแล้วค่ะน้ำตกสปัน สวยนะคะอากาศเย็นมากเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้คือจุดถ่ายรูปเลย ปึ๊บ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมือ หลังจากที่พวกเราเที่ยวน้ำตกสปัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะเราก็จะเข้าห้องพักเลยค่ะวันนี้นะคะบิ๊กพักที่เฮือนหิมน้ำนะคะอยู่ที่หมู่บ้านสปันบ่อเกลือนี่เองค่ะจะอยู่ใกล้ๆกันเลยกับน้ำตกนะคะที่พักของเราเนาะเดี๋ยวบิ๊กนะคะจะพาไปชมห้องพักนะคะว่าจะเป็นบรรยากาศแบบไหนเรารับชมกันนะคะ มาถึงมืดเลยค่ะเดี๋ยวบิ๊กจะพาไปดูนะคะห้องพักบิ๊กเป็นกระโจมนะคะ จะติดริมน้ำนะคะ นี่เลยก็จะเป็น กระโจม ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอรองเท้าแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีพัดลมให้แล้วก็มีผ้าขนหนูสองผืน แล้วก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องพักตรงนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะคะเนาะ แล้วแต่ช่วงด้วยนะว่าแต่ละช่วงราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้บรรยากาศติดริมธารเลย ตอนเช้านะคะ เราจะมาลุ้นกันนะว่าจะมีหมอกลงหรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะมารีวิวห้องอีกแบบนึงนะคะ นี่คือจะเป็นห้องอีกแบบนึงคือจะเป็นแบบคล้ายๆกับกระต๊อบ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะว่า จะเป็นแบบไหน ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่บ่เจ้า นี่ นางแบบสวยมากเลย เดี๋ยวขอชมห้องหน่อยนะคะ
อันนี้คือละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะก็
ก็เป็นกระโจมแบบนี้
ได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็พักได้สองคนนะ
อันนี้ก็จะนอนสบายกว่าแบบกระโจม
นอนสบายกว่าเป็นกระโจม แต่ว่าคือก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ
ใช่
ค่ะ ก็จะมีพัดลมให้เนาะ แล้วก็ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม อืม
มีระเบียงด้านนอกนะคะ
ระเบียงร้านมีระเบียงด้วย ประมาณนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อค่ำกันนะคะ เป็นแบบขันโตก ปะ แล้วเราก็คือมีอาหารให้สั่งเพิ่มได้ด้วยนะคะ ด้านหน้าจะมีส้มตำแล้วก็จะมีหม่าล่าขายด้วย แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> มินิมาร์ทเล็กๆก็มีสะดวกสบายค่ะ นี่เลยค่ะ สมาชิกของเรามื้อค่ำนะคะ ของ Day สาม นี่ อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ วันนี้ก็จะมีไก่ทอดพริกไทยดำ
แต่ว่าตรงเอกมันมืดๆอันดับแรกคือถ่ายรูปอะ
ไข่เจียว ต้มจืดฟัก แล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ แล้วก็จะมีผักลวก
อืม เช้าทีนี้ก็ต้ม
น้ำพริกหนุ่ม
ต้มแล้วก็ไส้กรอก
น้ำพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็กินกับ แคบหมู นี่เลยนะ
แคบหมู
อืม เข้ากันดีขนาดเลย
อืม
แล้วก็ ผักลวก
อร่อยกว่าเมื่อคืน
อืม
ดีมาก บอกเลย
อืม ดีกว่าหม่าล่าเป็นไง
อยากจะเอาไปขายเลย
จริงเหรอ
เลย นี่หม่าล่าห้าบาท
ไปเอามาอีกได้ปะ
ได้
ไม่ได้
ดีเลยนี่ขนาดแบบไม่ต้องบอกเผ็ดกลางเผ็ดอะไร
ขนาดคนกินยากอย่างเพื่อนนั่นยังบอกว่าอร่อยเลย